언니!
你好 สวัสดีแฟนซีรีส์จีนแผ่นดินใหญ่ทุกคนนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วกับช่วงแนะนำซีรีส์ค่ะ ซีรีส์จีน Blue Flame Assault เปลวไฟสีน้ำเงิน ซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าฟอร์มดีที่น่าจับตามอง กับเรื่องราวของปฏิบัติการของนักผจญเพลิงชุดพิเศษ ที่ได้รับมอบหมายภารกิจยิ่งใหญ่ยิ่งชีพ โดยชีวิตของพวกเขาต้องยอมเสียสละในฐานะฮีโร่ผู้กล้า ที่ยอมเสี่ยงชีวิตอยู่บนความเป็นความตายในทุกวินาทีในหน้าที่นี้นำแสดงโดยเหลินเจียหลุนรับบทเป็นหลีซีเฉิง เฉินเสี่ยวหวีรับบทเป็นหวนอี้ผิง เรื่องย่อ Blue Flame Assault เปลวไฟสีน้ำเงิน หลีซีเฉิง ได้ตัดสินใจผันตัวเองเข้าร่วมเป็นสมาชิกทีมนักผจญเพลิง โดยความที่เขามองเห็นว่าหน้าที่นี้ไม่ต่างอะไรกับการเป็นฮีโร่ที่ได้รับการยกย่องและชื่นชม แต่เมื่อต้องมาเผชิญกับความเป็นจริงเข้า เขาก็ต้องพบกับความเป็นจริงที่เหี้ยมโหดไม่น้อย เพราะเขาได้มีโอกาสได้เข้าโปรแกรมการฝึกฝนพิเศษในการตั้งทีมเฉพาะกิจ นักผจญเพลิงผู้ชำนาญการพิเศษ ที่พวกเขาต้องพบกับความท้าทาย และมีชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายระหว่างความเป็นและความตาย มิตรภาพระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้กล้าจึงได้เกิดขึ้นรวมกันตรงนี้ โดยทาง True ไอ ดี ประกาศ on air ตอนแรกวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทุกวันจันทร์และอาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาพร้อมกับประเทศจีน อย่าลืมไปให้กำลังใจเหล่ากงของพวกเรากันเยอะๆนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำซีรีส์น่าสนใจของฝั่งจีน ก็น่าดูน่าติดตามมาก ใครชอบเรื่องไหนก็จดไว้ใน list ได้เลยนะคะ ถ้าเรื่องไหน on air เดี๋ยวออนนี่จะอัปเดตให้ฟังกันอีกที แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน EONNI Story ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย